ในโลกที่วุ่นวายเต็มไปด้วยการแข่งขันและความขัดแย้ง ยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่เลือกจะใช้ความอ่อนโยนเป็นคำตอบของทุกสิ่ง คนที่เชื่อว่าความรัก ความเข้าใจ และคุณค่าภายในต่างหากที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย บุคลิกแบบนี้ก็คือ I N F P ผู้ไกล่เกลี่ย หรือ The Mediator หนึ่งในบุคลิกภาพ M B T I ที่ขึ้นชื่อเรื่องหัวใจอ่อนไหว เต็มไปด้วยความโรแมนติก และความสามารถในการมองโลกในมุมที่งดงาม I N F P มักเป็นคนที่ทำให้ผู้คนรอบตัว รู้สึกปลอดภัย รู้สึกว่าได้รับการรับฟัง และรู้สึกว่ามีใครสักคนที่มองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ ที่คนอื่นมองข้าม วันนี้เราจะมารู้จัก I N F P ผ่าน สาม แกนสำคัญ ได้แก่ บุคลิกภาพ ตัวตน และลักษณะเด่น จุดแข็งและข้อควรระวัง งานและความสัมพันธ์ที่เหมาะ I N F P เป็นบุคลิกที่มีหัวใจอ่อนไหวและอ่อนโยน พวกเขามักเชื่อมั่นในคุณค่าภายใน เช่น ความซื่อสัตย์ ความจริงใจ และความรัก พวกเขาไม่สนใจความสำเร็จภายนอกมากเท่ากับการใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับความเชื่อในใจ ลักษณะเด่นของ I N F P อ่อนโยน เข้าหาคนอื่นด้วยความสุภาพ และทำให้คนรอบตัวรู้สึกสบายใจ โรแมนติก มองโลกในแง่ที่เต็มไปด้วยความหวังและความงดงาม ยึดมั่นในคุณค่าภายใน เชื่อในสิ่งที่ถูกต้อง แม้บางครั้งจะสวนกระแสสังคม เช่น หาก I N F P เห็นความอยุติธรรมเกิดขึ้น แม้พวกเขาอาจไม่ใช่คนที่จะตะโกนเสียงดังที่สุด แต่จะยืนหยัดด้วยความสงบ มั่นคง และเต็มไปด้วยพลังจากคุณค่าที่ตนเองยึดถือ จุดแข็งของ I N F P สร้างแรงบันดาลใจ ด้วยความคิดและหัวใจที่จริงใจ พวกเขามักทำให้ผู้อื่นมีกำลังใจ มีจินตนาการสูง มองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆ ในโลกที่คนอื่นอาจมองไม่เห็น เข้าใจผู้อื่น ความอ่อนโยนทำให้ I N F P เป็นเพื่อนหรือคู่รักที่พร้อมรับฟังอย่างแท้จริง ข้อควรระวังของ I N F P ลังเล ตัดสินใจยาก เพราะอยากเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน บางครั้งจึงไม่กล้าตัดสินใจเด็ดขาด อ่อนไหวเกินไป รับรู้ความรู้สึกของคนอื่นมากเกินไป จนกลายเป็นภาระทางใจ อาจหลีกเลี่ยงความขัดแย้งทำให้ปัญหาบางอย่างไม่ได้รับการแก้ไข ดังนั้น I N F P จึงควรฝึกการยืนหยัดในความคิด และเรียนรู้ว่าบางครั้งการตัดสินใจที่ไม่สมบูรณ์แบบก็ยังดีกว่าการไม่ตัดสินใจเลย งานที่เหมาะกับ I N F P I N F P เหมาะกับงานที่เปิดโอกาสให้พวกเขาได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ และคุณค่าภายใน เช่น นักเขียน ถ่ายทอดความคิดและอารมณ์ผ่านตัวหนังสือ ศิลปิน แสดงออกถึงความรู้สึกและความสวยงามผ่านงานศิลป์ นักบำบัด ใช้หัวใจที่เข้าใจผู้อื่นช่วยคนผ่านความยากลำบาก ความสัมพันธ์ของ I N F P ในมิตรภาพ I N F P เป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์และจริงใจ ชอบฟังและให้คำปรึกษา ในความรัก โรแมนติกและทุ่มเท แต่ควรระวังไม่คาดหวังสูงเกินไปจนผิดหวังง่าย ในครอบครัวเป็นสมาชิกที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความเข้าใจ แต่ต้องเรียนรู้การจัดการอารมณ์ของตนเองด้วยเช่นกัน บุคคลที่ใกล้เคียงกับ I N F P ได้แก่ วิลเลียม เชคสเปียร์ นักเขียนผู้ใช้ถ้อยคำสร้างแรงบันดาลใจ เจ อาร์ อาร์ Tolkien ผู้สร้างโลกแฟนตาซี The Lord of the Rings Audrey Hepburn นักแสดงและนักมนุษยธรรมผู้เปี่ยมด้วยความอ่อนโยน ในภาพยนตร์ ตัวละครอย่าง Frodo Baggins จาก The Lord of the Rings หรือ Amélie Poulain จาก Amélie ก็สะท้อนความเป็น I N F P อย่างชัดเจน I N F P คือบุคลิกของผู้ไกล่เกลี่ย ผู้ใช้หัวใจอ่อนโยนและจินตนาการเปลี่ยนโลก จุดแข็งของพวกเขาคือการสร้างแรงบันดาลใจและมองโลกอย่างงดงาม แต่ก็ต้องเรียนรู้ที่จะจัดการกับความลังเลและความอ่อนไหวของตนเองด้วย หากคุณเป็น I N F P ขอให้ใช้หัวใจที่อ่อนโยนเป็นพลังในการสร้างสิ่งดีๆ แล้วอย่าลืมว่าการตัดสินใจที่ชัดเจนคือก้าวสำคัญสู่การทำให้ความฝันเป็นความจริง และถ้าคุณมีเพื่อนหรือคนรักที่เป็น I N F P โปรดเห็นคุณค่าในความโรแมนติกและความอ่อนโยนของเขา เพราะนี่คือของขวัญที่ทำให้โลกน่าอยู่ขึ้น จบไปแล้วนะครับกับเรื่องราวของ I N F P ผู้ไกล่เกลี่ย ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่านี่แหละตัวฉันเลย กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพราะตอนต่อไปเรายังมีบุคลิกอีกมากมายที่น่าสนใจรอให้คุณได้รู้จัก